คณะทำงานตรวจติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรคพิษสุนัขบ้าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการติดตามความก้าวหน้าและปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน นายกู้เกียรตินิ่มเนียนผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมคณะลงพื้นที่อบต.บางปลา อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยซึ่งการดำเนินงานประกอบด้วยฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวและให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคนอกจากนี้ยังสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนเพื่อจัดการปัญหาสัตว์จรจัดอย่างยั่งยืนแต่ทั้งนี้ปัญหาหลักของโครงการก็คือการขาดแคลนบุคลากรยังไม่มีสถานที่พักพิงสัตว์จรจัดในพื้นที่ซึ่งต้องหาแนวทางแก้ไขต่อไป
ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลทับมาจังหวัดระยอง นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นปีงบประมาณ 2568 โดยโครงการนี้มีผู้เข้าร่วม 70 คน ประกอบด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่เทศบาลโดยได้รับความรู้จากดร.สุริยะหินเมืองเก่าผู้เชี่ยวชาญด้านแผนพัฒนาท้องถิ่นซึ่งการอบรมนั้นมุ่งเน้นการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นให้สอดคล้องกับแผนเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่โรงแรมอีโคธรรมศาสตร์จังหวัดชลบุรีได้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นประชาชนครั้งที่ 1 โครงการสำรวจและออกแบบถนนรองรับศูนย์ธุรกิจ EEC และเมืองอัจฉริยะซึ่งนายอดิเรกอุ่นโอสถรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมย้ำความสำคัญของโครงข่ายถนนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่โครงการเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์พัฒนา EEC ตั้งเป้าให้เป็นเมืองอัจฉริยะระดับโลกภายในปี 2580 โดยกรมทางหลวงชนบทศึกษาและออกแบบถนนเชื่อมโยงการคมนาคมหลายรูปแบบเช่นรถไฟความเร็วสูงสนามบินอู่ตะเภาและท่าเรือมาบตาพุดการประชุมนั้นได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเสนอความคิดเห็นเพื่อให้โครงการตอบสนองความต้องการในทุกภาคส่วน
ทางด้านนายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกร่วมกิจกรรมฝึกป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าพร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโดยมีการฝึกใช้สถานการณ์สมมติไฟป่าบนเขาชะพลูและเขาแหลมที่อาจกระทบต่อประชาชนใน2อำเภอ3อบต.
กิจกรรมครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมทรัพยากร เช่น เจ้าหน้าที่ รถดับเพลิง ยานพาหนะ และอุปกรณ์ ฝึกทบทวนระบบบัญชาการเหตุการณ์ และการวางแผนการปฏิบัติ ทั้งบนภูเขาและด้านล่าง เป้าหมายคือการให้ความรู้และเตรียมความพร้อมเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย หากเกิดเหตุไฟป่าในพื้นที่ ด้านนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมชมการสาธิตการฝึกช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาสาธารณภัย ที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการฝึกครอบบ้าโก 2025 ซึ่งมีการฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะ และการสาธิตการปฏิบัติงานในสถานีต่างๆ เช่น อุทกภัย อัคคีภัย สารเคมีรั่วไหล และการช่วยเหลือทางการแพทย์ ผู้เข้าร่วมฝึกมีจำนวน 465 คนจาก 8 ประเทศ รวมถึงประเทศไทย มีสหรัฐ จีน สิงคโปร์ มาเลเซีย อินเดีย เกาหลี และญี่ปุ่น โดยศูนย์ฝึกมีบทบาทในการพัฒนาและอบรมบุคลากร ด้านการบรรเทาสาธารณภัย และมุ่งเน้นมาตรฐานสากลที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ